วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะสำหรับเจ้า Tuscany หนึ่งร้อยห้าสิบนะราคาพิเศษ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมวันนี้พี่แก๊ปก็มารับรถแล้วนะครับผมพร้อมรับงานทันทีนะฮะสวยๆเลย เยี่ยมเลยนะฮะ ประหยัดน้ำมันนะครับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ โลลิตรนะครับผม Tuscany หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมเข้ามาแล้วนะที่จังหวัดเชียงรายมารอบสองนะฮะรอบสองเราได้มาอยู่ แปดคันนะฮะแปดคันสาขา Jakree ได้มาอยู่ห้าคันนะครับ รับไปเมื่อกี้แล้วหนึ่งคันนะฮะที่ลูกค้าเห็นนะตอนนี้นะติดจองหมดเลยนะทุกคันนะครับผมมีเจ้าของหมดแล้วนะฉะนั้นลูกค้าที่จองกับ Jakree ไว้นะโดยเฉพาะสีเทาเนี่ยอดใจรออีกนิดนึงนะฮะเริ่มเริ่มทยอยจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผมใครที่จองรถภายในเดือนนี้นะครับรับรถเดือนหน้าไม่ต้องกังวลนะครับราคานี้คือราคาของเดือนนี้เลยนะฮะก็คือถ้าตัวท็อปนะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตัว standard อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเราจะยึดจากใบจองเป็นหลักนะครับผมจองเดือนนี้คุณก็จะได้ราคา พิเศษเลยนะฮะราคาแนะนำขายนะครับผมแต่ถ้า จองเดือนหน้านะครับผมทางร้านน่าจะมีการปรับราคาขึ้นแล้วนะครับผมเพราะว่าหมดโปรแล้วนะครับผมก็อาจจะขึ้นเล็กน้อยนะไม่ได้ขึ้นเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่า สำหรับตัวรถนะครับก็สามารถออกรถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะเพราะว่ายอดจัดของรุ่นนี้มันค่อนข้างจัดได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมตัวท็อปก็จัดได้อยู่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับตัว standard อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะครับผม เดี๋ยวรอเสียง เสียงบิ๊กไบค์ผ่านไปก่อนนะดังนิดนึงนะวันนี้ร้านอยู่ติดถนนนะครับผมอ่าใครที่ลูกค้าที่อยู่จังหวัดเชียงรายพะเยานะครับเล็งรุ่นไหนไว้นะครับแนะนำให้จองเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมวันสุดท้ายในการที่จะลูกค้าจะได้ราคาพิเศษนี้นะครับผมถ้าเดือนหน้าก็เป็นราคาที่ปรับขึ้นแล้วนะครับผมจองวันนี้นะครับออกรถเดือนหน้าได้นะครับผมคุณก็จะได้ราคาแนะนำขายเลยนะครับผมตอนนี้ที่สาขาช็อป Gpx สาขาบ้านใหม่นะครับถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูรถนะครับก็มีสีเทานะครับสีขาวสีดำและสีแดงนะครับผมตอนนี้ขาดเฉพาะสีเขียวมิ้นท์นะครับผมเขียวมิ้นท์เดี๋ยวมารอบสองนะครับเพราะว่ารอบสองนี้จะเข้าอีกประมาณแปดคันนะครับผมเพราะว่าทำไมเชียงรายถึงได้ช้าที่สุดเพราะว่ามันอยู่เหนือสุดนะครับเหนือสุดของประเทศไทยเลยนะฮะอย่างรถขนส่งจากทางโรงงานนะครับผม เวลารถคนมาส่งนะครับก็ไปที่เชียงใหม่ก่อนนะฮะถึงจะมาที่เชียงรายสุดท้ายเลยนะฉะนั้นเชียงรายจะได้ช้ากว่าใครเพื่อนนะครับผมอ่าอันนี้ข้อรอบสองนะฮะรอบแรกมาห้าคันเนาะรอบสองมาแปดคันแล้วก็เดี๋ยวรอบที่สามเนี่ยมาเดือนมีนาคมนะครับผม มา น่าจะไม่เกินกลางเดือนนะครับผมต้นเดือนเร็วสุดต้นเดือนนะครับช้าสุดก็ประมาณกลางเดือนนะครับมาอีกแปดคันนะครับหนึ่งในนั้นก็จะจะมีสีเขียวมิ้นท์มาด้วยนะครับมาทั้งตัว standard และที่สำคัญนะฮะ ทางร้านเรานะฮะจะได้รถตัวทดลองมาด้วยนะฉะนั้น ลูกค้านะครับที่เข้ามาหาผมที่ช็อป Gpx สาขาบ้านใหม่นะครับอยากจะลองขี่นะครับอยากจะทดสอบขี่รถนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับอดใจรอนิดนึงเดี๋ยวถ้าตัวรถทดลองมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ขับได้ test รถนะครับผมสามารถขับขี่ออกออกบนท้องถนนได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นรถที่พร้อมขายแบบนี้ผมไม่สามารถที่จะให้ลูกค้าได้ทดลองขับหรือขี่ได้นะเพราะเป็นรถพร้อมขายนะฮะไม่ใช่รถทดลองนะฮะก็บางครั้งนะฮะถ้าลูกค้ามา จังหวะพอดีกับที่ มีลูกค้านะเขาออกรถพอดีนะครับออกรถพอดีแล้วรถมันเช็คขายแล้วนะครับแล้วก็ได้กะได้ทำการพูดคุยนะครับขอลองกับทางเจ้าของเลยนะฮะเจ้าของรถนะครับถ้าเขาอนุญาตลูกค้าก็สามารถลอง test ลองขี่ได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำให้รอตัวรถ test ดีกว่ารอรถทดลองมานะครับมาเดือนมีนาคมนะฮะเร็วสุดต้นเดือนช้าสุดประมาณกลางเดือนนะครับมาสองคันนะอ่ารอบนี้เราได้รถ test มาสองคันเลยนะครับเพื่ออ่าเพื่อเป็นตัวช่วยนะครับใน การตัดสินใจของลูกค้านะครับนะว่ารถมันแรงไหมนะออกตัวดีไหมนะครับเพราะว่าหลายคนก็อยากจะลองขี่ลอง test ก่อนนะครับก่อนที่จะทำการซื้อนะครับผมอ่าเดี๋ยวอดใจรอนิดนึงได้มาแน่นอนนะครับผมถ้ารัวตัวรถ test มาถึงแล้วนะจะถ่ายอัปเดตให้ทีแล้วก็ Jakree ก็จะ ถือโอกาสนะไปลองด้วยนะครับไปลองขับขี่บนท้องถนนจริงๆเลยนะจะลองบิดบิดสุดปอกดูนะว่าความเร็วสูงสุดมันได้เท่าไหร่นะเพราะว่าเราดูจากคลิปนะครับเราก็ไม่รู้นะอย่าง Jakree หนักอยู่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าโลนะเดี๋ยวจะลอง test ดูสำหรับคนหนักเจ็ดสิบห้าโลเนี่ยบิดสุดปอกมันจะได้อยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็การขับขี่ออกตัวอื่นไหมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะที่ลูกค้าสอบถามผมเข้ามาทาง YouTube นะครับผม เอ่อสำหรับอาชีพนะครับผมขับแก๊ปนะครับผมขับฟู้ดอะไรพวกนี้ครับผมเป็นพนักงาน ขับขนส่งอะไรพวกนี้ครับสามารถออกรถได้ไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าออกได้เหมือนอาชีพปกติเลยนะครับขอแค่ลูกค้ามีรายได้นะครับยิ่งอาอาชีพขับรถส่งของอะไรพวกนี้ครับคือรายได้มันเข้าตลอดนะครับแต่ละวันนี่คือก็ได้เยอะนะครับบางคนเนี่ยได้เยอะยิ่งกว่าพนักงานประจำอีกนะครับผมก็เหมือนตัวอย่างต้นคลิปเลยนะพี่แก๊ปนะครับผมอ่าอันนี้ลูกค้าเอ่อที่จริงสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะเพราะว่าลูกค้าประวัติดีด้วยเคยออกรถมาก่อนหน้านี้เคยผ่อนกับทางไฟแนนซ์มาด้วยนะครับเพื่อถือว่าลูกค้ามีเครดิตนะครับแล้วก็ส่งตรงนะฮะส่งเกินด้วยซ้ำนะครับผมอ่าอย่างถึงงวดปุ๊บเนี่ยจ่ายล่วงหน้า สองสาม งวดเนี่ยฮะคือประวัติการส่งก็ค่อนข้างดีนะจริงออกรถฟรีดาวน์ได้แต่ลูกค้าดาวอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผมระยะส่งก็แค่ยี่สิบสี่งวดนะครับผมแล้วก็อาจจะปิดเร็วยิ่งกว่านั้นก็ได้นะเพราะว่าสัญญาเดิมลูกค้าเนี่ยทำยี่สิบสี่งวดนะครับแต่ปิดภายในสิบสองงวดถือว่าลูกค้าประวัติดีนะครับปิดเร็วก็มีส่วนลดเยอะนะครับผมฉะนั้นเนี่ยออกรถได้เลยนะครับขอแค่นะครับขอแค่ลูกค้านะครับมี ทำมาแล้วประมาณสามอ่าสี่เดือนขึ้นไปนะครับ ขอแค่อายุงานนะครับสี่เดือนขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำนะครับ หรือ ขับรถส่งอาหารอะไรพวกนี้ครับผมขอแค่ทำมาแล้วสี่เดือนขึ้นไปนะครับ สามารถออกรถได้เลยนะครับผมถือบัตรประชาชนใบเดียวมาแค่นั้นเองนะสลิป statement ไม่ต้องเตรียมนะไม่ได้ใช้นะครับผมเตรียมแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรมาแค่นั้นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับอยากให้ผม ถ่ายรีวิวตัว Tuscany อยากให้ทำอะไรนะสามารถแนะนำเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับสิ่งที่ผมสามารถทำได้เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้นะครับอาการผิดปกติอะไรต่างๆนานานะครับ สามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้นะครับผมอย่างบางครั้งเนี่ยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย มีปัญหาการใช้งานรถนะครับผมรถมันมีอาการผิดปกตินะครับผมแล้วทีเนี้ยรถมันดับนะครับฉุกเฉินเลยนะลูกค้าโทรมาสอบถามผมอ่าผมก็แนะนำให้ลูกค้าไปนะฮะผลปรากฏว่าเออมันได้ผลนะฮะผมก็ดีใจด้วยนะลูกค้าก็ดีใจนะก็เออประทับใจมากนะที่ผมสามารถช่วยเหลือลูกค้าได้นะครับในเวลาที่ฉุกเฉินนะครับผมอ่าผมยินดีมากนะครับถ้าใครต้องการความช่วยเหลือนะครับอยากได้ความรู้ที่ผมพอให้ความรู้ได้นะครับผมก็ยินดีนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ก่อนนะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้กับคลิปตะกี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ